ค่ะสวัสดีค่ะตอนเช้านะคะวันนี้คุณยายมีของสวยงามมาฝาก พี่น้องชาวไทยอีกแล้วนะคะวันนี้ คุณยายรัก ผ้าไหมมือสองนะคะวันนี้คุณยายขึ้นคลิปผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะเป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยุดพักผ่อนเนาะแต่คุณยายไม่ได้พักผ่อนนะคะคุณยายทำงานตลอดค่ะ คุณยายจะหยิบยกขึ้นเลยค่ะเป็นผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะ เป็นผ้าไหมมือสองนะคะ ผ้าไหมมือสองผืนนี้เป็นเก่าเก็บค่ะ คุณยายจะขึ้นเก่าเก็บกับตัวมือสองอยู่ในตัวเดียวกันนะหมายเลข13นะคะ เป็นเก่าเก็บผืนนี้ยังผ้ายังไม่ได้ใช้งานคุณยายจะเรียกว่าผ้าเก่าเก็บนะคะ เต็ม2เม็ดนะคะมาตรฐานนะคะตัวอ้วนตัวใหญ่ตัวผอมใส่ได้นะคะวันนี้แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองนะคะเจ้าเก่าต้นตำรับผ้าไหมมือสองค่ะ ได้ของสวยงามมาเป็นผ้าไหมเก่าเก็บนะคะวันนี้นะคะ ผืนแรกเป็นไหมเก่าเก็บนะคะ ราคาอยู่ที่900บาทค่ะ เก่าเก็บนะคะผืนนี้ได้เก่าเก็บนะคะ ค่ะผืนแรกหยิบยกขึ้นมานะคะเป็นงานเก่าเก็บค่ะ ค่ะยังไม่ได้ใช้งานเป็นผ้าใหม่อยู่เลยนะคะราคา900บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะ หมายเลข13ค่ะ เก่าเก็บโบราณค่ะ สีสันสดสวยอยู่นะคะเป็นยังไม่ได้ใช้งานนะคะถ้าผ้ามันยังไม่ใช้งานคุณยายจะเรียกว่าผ้าเก่าเก็บนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่900บาทค่ะช็อตนี้900บาทนะคะ ค่ะตามมาด้วยสโรงค่ะคุณยายได้สโรงค่ะสโรงก็เป็นผ้าใหม่นะคะยังไม่ได้ใช้งานค่ะหมายเลข1นะคะ เป็นสโรงค่ะ ค่ะไหมสองเส้นหมุนเกลียวใส่กันมาเป็นผ้าสโรงค่ะเรียกว่าสโรงตาสี่เหลี่ยมนี่ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่900บาทเหมือนกันนะคะค่ะเป็นสโรงเก่าเก็บโบราณนะคะ วันนี้ คุณยายขึ้นคลิปเก่าเก็บกับมือสองอยู่ที่ช็อตเดียวกันนะคะคลิปเดียวกันค่ะ ราคา900บาทค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองวันนี้ค่ะเจ้าเก่าต้นตำรับนะคะ ได้ของสวยงามฝากพี่น้องชาวไทยค่ะสวยงามมากค่ะ900บาทค่ะ ยายขอผ่านนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ900บาทค่ะ คุณยายติดธุระอยู่พรุ่งนี้ก็ส่วนมากก็ทำแต่เช้าแหละคุณยายติดธุระค่ะไปธุระกำลังกลับมานะคะเป็นหมายเลข15นะคะเชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงเขาเรียกว่าผ้าตีนแดงค่ะ เชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงนะคะตีนแดง ค่ะยัง ผืนนี้ เป็นมือสองนะคะรุ่นคัดเกรดนะคะ แต่อยู่ในสภาพดีค่ะประมาณใช้3ครั้งค่ะท่านบอกนะคะ ใช้งาน3ครั้งก็เหมือนผ้าใหม่นี่แหละค่ะ สวยงามมากค่ะ รุ่นคัดเกรดนะคะรุ่นนี้คัดเกรดราคา900 บาทนะคะเชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าผ้าตีนแดงค่ะ ค่ะผ้าตีนแดงสวยนะคะ900 บาทค่ะ ค่ะสวยรุ่นคัดเกรดค่ะเป็นรุ่นคัดเกรดคุณยายจะบอกว่ารุ่นคัดเกรดนะคะรุ่นคัดเกรดอยู่ที่900 บาทค่ะ หมายเลข13ค่ะ ผืนนี้ก็อยู่ที่รุ่นคัดเกรดเหมือนกันนะคะ ทอแบบโบราณค่ะหมายเลข3ค่ะ สีม่วงนะคะสวยงามมากค่ะ ค่ะเป็นทอแบบโบราณค่ะยังพันริมอยู่นะคะ ความยาว2 เมตรมาตรฐานนะคะราคา900 บาทนะคะรุ่นคัดเกรดค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะเป็นรุ่นคัดเกรดค่ะสวยค่ะ ความยาวมาตรฐานนะคะ ค่ะมาจากในตระกูลเดียวกันกับผ้าไหมมือสองนะคะแต่คุณยายจะเรียกว่ารุ่นคัดเกรดค่ะมันคัดเกรดค่ะพวกนี้ค่ะเต็ม2 เมตรนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่านะคะต้นตำรับค่ะ ต้นตำรับผ้าไหมมือสองค่ะ ราคา900 บาทค่ะรุ่นคัดเกรดค่ะสวยงามมากค่ะ สีสวยนะคะ ค่ะม่วงค่ะ ราคา900 บาทค่ะ อยู่ในช็อตเดียวกันนะรุ่นคัดเกรดนะคะ900 บาทค่ะนี่ค่ะ เป็นเก่าเก็บนะคะผืนนี้เป็นเก่าเก็บหมายเลข18เป็นเก่าเก็บค่ะ เก่าเก็บโบราณค่ะ ถ้าเก่าเก็บยังไม่ได้ใช้งานนะคะคุณยายจะเรียกเก่าเก็บค่ะ เป็นรุ่นเก่ารุ่นโบราณทอตั้งแต่ฟันตะกอเป็นฟันไม้อยู่นี่นะคะ ค่ะของเก่าของโบราณค่ะ ราคา900 บาทนะคะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ค่ะผืนนี้ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนไหมบ้านทางพุ่งทางยืนทุกผืนนะคะผ้าไหมโบราณนี่ค่ะ ผ้าไหมมือสองนี้จะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่900 บาทนะคะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ เก่าเก็บโบราณนะคะหมายเลข18ค่ะ เป็นสีเม็ดมะขามเข้มนะคะ เป็นสีเม็ดมะขามเข้ม900 บาทค่ะ ความยาวมาตรฐาน2 เมตรนะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองค่ะต้นตำรับค่ะเจ้าเก่าค่ะ คุณยายเป็นต้นตำรับผ้าไหมมือสองนะคะเพราะว่าคุณยายไม่ได้ไปต่อรองต่อมือมาจากที่ไหนนะคะ คุณตากับคุณยายพากันเดินหาซื้อตามหมู่บ้านนะคะ ค่ะได้มาก็มาซักรีดค่ะผ่านการซักรีดทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ เป็นผ้าไหมมือสองค่ะรุ่นคัดเกรดนะคะตีนแดงเชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงนะคะหมายเลข15ค่ะ หมายเลข15เป็นเชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะผ้าไหมมือสองรุ่นคัดเกรดราคา900 บาทหมายเลข15เชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงเขาเรียกว่าผ้าตีนแดงค่ะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะราคา900 บาทค่ะ ทักคุณยายได้ค่ะน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะแม่บวรลักษณ์ ผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ผ้าสโรงผืนนี้งามมากค่ะ เนื้อผ้าหนาคุณยายยกเกือบไม่ขึ้นค่ะหนาแน่นมากค่ะเพราะว่าเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรนะคะความยาวนี้เตลิดกว่า2 เมตรนะคะคุณยายวัดดูแล้วค่ะ เป็นหมายเลข3นะคะสรงผืนนี้สวยงามมากค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ราคา900 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะผ้าสรง ไหม ผ้าไหมมือสองเซตนี้มีแต่งามๆสวยๆนะคะคุณยายไปได้มานะคะ เป็นสรงค่ะ900 บาทนะคะ ค่ะไหมสองเส้นหมุนเกลียวใส่กันนะคะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนเนื้อผ้าจะหนามากค่ะ สภาพใหม่ค่ะผ้าใหม่ยังใหม่อยู่นะคะ900 บาทค่ะ ค่ะ900 บาทนะคะ เชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงนะคะผืนนี้หมายเลข16ค่ะผ้าตีนแดงเขาเรียกว่าผ้าตีนแดงนะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองต้นตำรับเจ้าเก่าค่ะวันนี้ได้ผ้าไหมมือสองมาหยิบยกให้พี่น้องชาวไทยได้ดูนะคะให้ท่านแม่บ้านได้ดูนะคะ คุณยายน้อมรับตอบไทม์ไลน์นะคะให้ความสะดวกไทม์ไลน์ภาพไม่ชัดเจน ภาพออกมาไม่สวยไม่สดไม่สวยนะคะ คุณยายยังปรับอะไรปรับเครื่องปรับกล้องปรับ การถ่ายทำนี้ไม่เป็นนะคะคุณยายก็ ทำแบบ ยังทำแบบงมๆอยู่นะคะ ค่ะทำแบบปริญญาป.4 นั่นแหละค่ะปรับแสงสีไม่เป็นค่ะ ออกมาสภาพแบบไม่สวยงามก็ทักคุณยายมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าคุณยายจะส่งภาพให้ดูไทม์ไลน์ค่ะ สวยงามมากค่ะสีนี้ค่ะเชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงนะคะเรียกว่าผ้าตีนแดงรุ่นคัดเกรด900 บาทค่ะหมายเลข16นี่ค่ะรุ่นคัดเกรดนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนทักคุณยายมาได้นะคะแม่บอนรักผ้าไหมหลุดเอ้ยขออภัยนะคะติดปากค่ะ ผ้าไหมมือสองค่ะรุ่นคัดเกรดค่ะ สวยงามมากค่ะ เป็นรุ่นคัดเกรดนะคะ ค่ะราคา900 บาทค่ะ หมายเลขเกตสีสวยมากค่ะเป็นม่วงชมพูค่ะหมายเลขเกตม่วงชมพูนะคะ สวยงามมากค่ะผืนนี้ราคา900 บาทแต่เป็นผ้าเก่าเก็บนะคะ ถ้ายังไม่ได้ใช้งานนี้คุณยายจะเรียกเก่าเก็บนะคะ ค่ะหมายเลขเกตสวยงามมากค่ะม่วงชมพูนะคะ มัดแบบโบราณค่ะ โบราณท่านจะชอบลายเล็กๆค่ะ ค่ะสวยงามค่ะเนื้อผ้านิ่มสวยเนื้อผ้าหนาแน่นมากค่ะ ความยาวมาตรฐานนะคะ900 บาทค่ะวันนี้900นะคะยังไม่ได้ใช้งานผ้าผืนนี้สภาพใหม่ดีนะคะ ค่ะแม่บอลรักผ้าไหมมือสอง ค่ะวันนี้หยิบยกผ้าไหมมือสองมาให้ท่านพี่น้องได้ดูนะคะ ผ้าทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะซักผ่านการซักรีดเรียบร้อยค่ะ ไม่มีตำหนินะคะ900 บาทนี้ค่ะรุ่นคัดเกรดค่ะ ค่ะพื้นนี้ออกโทนสี ออกน้ำเงินเข้มนะคะ หมายเลข3ค่ะรุ่นคัดเกรดนะคะ ความยาวมาตรฐาน2 เมตรนะคะผ่านการซักเรียบร้อยค่ะการซักรีดเรียบร้อยนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ แม่บอนรักผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับนะคะ คุณยายไม่ได้ไปผ่านมือหนึ่งมือสองนะคะคุณยายขายเท่ากับ ราคาส่งนะคะ ค่ะเผื่อว่าแม่ค้าท่านอยากไป เอาไปผ่านการต่อไปอีกก็จะได้มี กำไรนะคะเพราะว่าคุณยายขายเท่ากับผ้า มือผ้า เท่ากับราคาส่งค่ะคุณยายไม่ได้ผ่านราคาสูงนะคะ900 บาทค่ะความยาวมาตรฐาน2 เมตรผ้ามือสองนะคะรุ่นคัดเกรดค่ะ หมายเลข3นะคะผืนนี้นะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ เป็นสีน้ำเงินค่ะออกน้ำเงินอมม่วงๆนิดนึงนะคะ ค่ะ900 บาทค่ะ ทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ราคา900 บาทค่ะ ผืนนี้ก็สวยนะคะทอแบบโบราณนะคะพันริมอยู่นะคะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะหมายเลข11สวยมากค่ะ น้ำหนักดีนะคะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะสีเม็ดมะขามเข้มนะคะหมายเลข11นะคะสีเม็ดมะขามเข้มค่ะ ค่ะเป็นลายดอกแก้วเป็นช่องทางเหมือนช่องทางน้ำไหลลายดอกแก้วสวยงามมากค่ะ ค่ะเป็น สอดแซมไปด้วยหมุนเกลียวค่ะ สวยมากค่ะ ผ้าไหมมือสองแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับค่ะต้นตำรับผ้าไหมมือสองนะคะ สวยนะคะ ค่ะมีแต่ผืนสวยๆผ้าเซ็ตนี้สวยมากค่ะนิ่มด้วยค่ะ เนื้อผ้านิ่มค่ะ ดูดอกสวยงามมากค่ะ เป็นผ้ามือสองนะคะ900 บาทค่ะ งามมากค่ะทักคุณยายได้นะคะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยค่ะ ขอขอบพระคุณท่านมากนะคะที่ติดตามคุณยายมาตลอดนะคะ ค่ะ ราคา900 บาทนะคะภาพนิ่งค่ะ ราคา900 บาทค่ะ รุ่นคัดเกรดนะคะ ค่ะหมายเลข4ค่ะ ค่ะคุณยายปกติคุณยายทำคลิปแต่เช้าอยู่คุณยายไปติดธุระค่ะก็เลยกำลังมาทำคลิปนะคะ หมายเลข4นี่ก็สวยนะคะเนื้อผ้านิ่มมากค่ะเนื้อผ้ามีน้ำหนักค่ะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะเป็นสีเม็ดมะขามเข้มค่ะ ค่ะสวยมากค่ะ ค่ะรุ่นคัดเกรดนะคะ900 บาทรุ่นคัดเกรดค่ะวันนี้มีแต่ผ้าสวยๆเลยค่ะ เป็นรุ่นคัดเกรด900 บาทค่ะ ค่ะงามมากค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับนะคะ หมายเลข4สวยค่ะสวยงามมากค่ะ ราคา900 บาทรุ่นคัดเกรดทักแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองได้นะคะ กดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยค่ะรุ่นคัดเกรดหมายเลขนะคะจำหมายเลขนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ900 บาทค่ะ ฝากคุณตาคุณยายฝากคุณยายของเรานะคะ ค่ะเป็นของขวัญฝากญาติผู้ใหญ่ได้ค่ะเพราะว่าผ้าในเกรดดีมากค่ะ ค่ะผืนนี้ยิ่งสวยค่ะเกรดดีมากในน้ำหนักมากนะคะ หมายเลข25เชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงนะคะ ค่ะราคา900 บาทรุ่นคัดเกรดนะคะความยาวมาตรฐาน2 เมตรนะคะ ถ้ารุ่นคัดเกรดนี่ความยาวจะมาตรฐานรุ่น2 เมตรนะคะ ค่ะหมายเลข25ค่ะเชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงนะคะ ค่ะสวยมากค่ะผืนนี้สวยมีน้ำหนักนะคะ900 บาทค่ะเชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงค่ะหมายเลข25นะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับค่ะทักคุณยายได้นะคะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ ค่ะคุณยาย ภาพไม่สดใสภาพออกมาไม่ชัดเจนนะคะคุณยายขอน้อมรับตอบทำลายส่งภาพให้ดูนิ่งทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ900 บาทรุ่นคัดเกรดค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ถ้าราคา900นี้มีอยู่ต้นตำรับของแม่บวรลักษณ์เท่านั้นนะคะ ถ้าทำความสะอาดเรียบร้อยดีมากค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องท่านค่ะ ขอขอบพระคุณท่านมากค่ะเป็นกำลังใจให้คุณยายค่ะ